สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ เรามาดูสาเหตุของการยืมคำจากภาษาต่างประเทศที่มาใช้ในภาษาไทยนะคะ ข้อแรกก็คือความสัมพันธ์ทางการค้านะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศ 2. อิทธิพลทางศาสนา 3. อิทธิพลทางวรรณคดี 4. ความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์ และ 5. ความสัมพันธ์ทางการทูต เรามาดูหลักการสังเกตคำภาษาบาลีและสันสกฤต ข้อแตกต่างระหว่างภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตนะคะ ดูข้อที่1นะคะ ข้อ1 สระ สำหรับภาษาบาลีนะคะ มีสระ8ตัว ได้แก่สระอา อะ สระอา สระอี สระอี สระอุ สระอู สระเอ สระโอ นะคะ มีทั้งหมด8ตัว ส่วนภาษาสันสกฤต สันสกฤตจะมี14ตัวนะคะ ได้แก่สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระเอ สระโอ สระไอ สระเอา ลึ ลือ ลึ ลือ นะคะ มันจะมีทั้งหมด14ตัว อันนี้คือข้อแตกต่างข้อแรก ส่วนข้อที่2สำหรับภาษาบาลีนะคะ บาลีจะไม่ใช้สอสลา กับสอฤาษี แต่จะใช้สอเสือแทน ส่วนภาษาสันสกฤต จะใช้สอสลากับสอฤาษี นะคะ อันนี้คือข้อ2 ต่อไปข้อ3 ข้อ3นะคะ ภาษาบาลีมีตัวสะกดตัวตามพยัญชนะวรรค นะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตจะไม่มีตัวสะกดตัวตาม ต่อไปข้อ4 ข้อ4นะคะ บาลีนะคะ ภาษาบาลีนิยมใช้รอจุฬา นะคะ อย่างเช่นคำว่า กีฬา จุฬา ครุฑ สังเกตคำว่าครุฑนะคะ ถ้าเป็นภาษาบาลีจะใช้รอจุฬา ส่วนภาษาสันสกฤตนิยมใช้ทอมณโฑ อย่างเช่นคำว่า กีทา นะคะ จุธา ครุฑ ดูข้อ5 ข้อ5 ภาษาบาลีนะคะ นิยมใช้ตัวรอเรือ เช่น จริยา พิริยา อัจฉริยะ นะคะ ส่วนภาษาสันสกฤต นะคะ นิยมใช้รอหัน ก็คือรอ2ตัว อย่างเช่น จัญญา ภรรยา อัศจรรย์ นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ไม่นิยมนะคะ ภาษาบาลีนะคะ ไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำ นิยมใช้พยัญชนะที่อ่านเรียงพยางค์เช่น ประทุม ปฐม อันนี้คือภาษาบาลี ส่วนภาษาสันสกฤตเขาจะใช้พยัญชนะควบกล้ำ เช่นคำว่า ประทุม นะคะ ประถม เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากภาษาเขมร ลักษณะคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ ข้อที่ 1 มักสะกดด้วยตัวจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง สอเสือ อย่างเช่น ตวด เจริญ ขจร กังวล จำรัด ข้อต่อไปเรามาดูคำนะคะที่มาจากภาษาเขมรมักเป็นคำราชาศัพท์ อย่างเช่นคำว่าเสด็จ ถวาย โปรด ตรัส บรรทม แล้วคำมักขึ้นต้นด้วย บัง บำ บัน นะคะ อย่างเช่นคำว่าบังคม บังอาจ บำนาญ บำเพ็ญ บันดาล คำที่มาจากภาษาเขมรตัวต่อไปนะคะ มักเป็นคำควบกล้ำและอักษรนำ อย่างเช่นคำว่า กระบือ ขลัง ถนน เฉลียว สนุก เรามาดูคำต่อไป คำที่มาจากภาษาจีน คำที่มาจากภาษาจีนคือการยืมคำภาษาจีนได้มาจากภาษาพูด ไม่ใช่ภาษาเขียน เพราะระบบการเขียนภาษาจีนต่างกับภาษาไทยมาก ภาษาจีนเขียนอักษรแทนคำเป็นตัวๆ ไม่มีการผสมสระ พยัญชนะ คำที่ใช้ในภาษาไทยนำมาเป็นคำเรียกชื่อ เครื่องใช้ อาหาร เครื่องแต่งกาย ธุรกิจการค้า และอื่นๆ ลักษณะของคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ การนำมาใช้เป็นชื่ออาหาร อย่างเช่น ก๋วยจั๊บ เกี๊ยว ก๋วยเตี๋ยว พะโล้ ลักษณะของคำจากภาษาจีนนะคะ เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าขาย อย่างเช่น กงสี เจ๊ง ห้าง หุ้น ลักษณะของคำที่มาจากภาษาจีนนะคะนำมาใช้เป็นสิ่งของ เป็นชื่อของสิ่งของเครื่องใช้แบบจีน อย่างเช่นคำว่า ตะหลิว เก้าอี้ ฮวงจุ้ย บุ้งกี๋ เรามาดูประเภทต่อไป คำที่มาจากภาษาอังกฤษ หลักการยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยมันจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือการแปลศัพท์ การทับศัพท์ และการบัญญัติศัพท์ เรามาดูการแปลศัพท์นะคะ ดูความหมายนะคะ เป็นวิธีการแปลคำเป็นภาษาไทยให้มีความหมายตรงกับภาษาอังกฤษ คำแรกก็คือ blackboard blackboard ก็คือกระดานดำนะคะ คำที่สอง short story ก็คือในเรื่องเป็นเรื่องสั้นนะคะ handbook หนังสือคู่มือนะคะ อันนี้ก็คือแปลจากศัพท์ภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเลยนะคะ แล้วก็เรียกให้มันสัมพันธ์กัน เรามาดูการทับศัพท์นะคะ การทับศัพท์ก็คือเป็นวิธีการถ่ายเสียงและทอดตัวอักษรจากคำภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นคำว่าเกม คาร์ตูนนะคะ แล้วก็ไดโนเสาร์ อันนี้เป็นการพูดทับศัพท์ ต่อไปมาดูในเรื่องของการบัญญัติศัพท์ การบัญญัติศัพท์นะคะ เป็นวิธีการยืมคำโดยรับเอาเฉพาะความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาสร้างคำใหม่ ซึ่งมีเสียงแตกต่างไปจากคำเดิม อย่างเช่นคำว่า airport นะคะ ก็คือสนามบิน telephone ก็คือโทรศัพท์ science ก็คือในเรื่องของวิทยาศาสตร์ อันนี้คือตัวอย่างคำภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ คำแรกอ่านว่ากัปตัน คอนกรีต คุกกี้ โชว์ เต็นท์ ฟาร์ม วิตามิน ลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเรียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ในภาษาไทยแล้วนะคะ เราได้รู้แล้วว่ามันมีกี่ภาษานะคะ มีบาลี สันสกฤต เขมร จีน อังกฤษนะคะ คราวนี้เราจะมาทำกิจกรรมของเรานะคะ ครูให้นักเรียนนะคะ ดูข้อ 1 ก่อน ในข้อ 1 นะคะ ให้นักเรียนจำแนกคำต่อไปนี้นำไปเขียนตามที่มาของภาษาก็คือเขากำหนดคำมาให้แล้วนะคะ นักเรียนก็นำไปลงนะคะ เขาแบ่งไว้ให้แล้วนะคะ บาลีสันสกฤตเขมรจีน อังกฤษแยกออกมา แล้วก็นำมาเขียน ส่วนข้อที่ 2 ให้นักเรียนบอกที่มาและเขียนคำอ่านของคำภาษาต่างประเทศต่อไปนี้นะคะ ก็คำที่เขากำหนดมา นักเรียนก็บอกที่มาแล้วก็เขียนคำอ่าน ต่อไปข้อที่ 2 หน้าต่อไปเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะยกตัวอย่างคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยมาอย่างละ2คำพร้อมบอกความหมาย อย่างบาลีนะคะ นักเรียนก็ยกมา2คำ สันสกฤตยกมา2คำ อย่าลืมนะคะ เขียนความหมายของคำแต่ละคำด้วยนะคะวันนี้นะคะครูมอบหมายงานอยู่3หน้าก็คือหน้าอย่าลืมทำหน้าแรกก่อนนะคะ หน้า 63 63 แล้วก็มาทำหน้า 66 แล้ว 67 มีงานอยู่ 3 หน้าด้วยกันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะไปทำงาน แล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ